สนับสนุนโดย L'Oreal Men Expert White Active เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก
เอาละครับกลับเข้าสู่ Football Plus Station ในช่วงที่ สาม ช่วงนี้สนับสนุนโดย L'Oreal Men Expert White Active เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับในช่วงนี้ครับเราฉายา
ครับ ครับ
ที่ทาง Football Plus ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งกันแบบเฮฮาเฮฮา
เขาบอกว่า
ครับ
Football plus ตั้งเลยนะเพราะปกติแล้วในวงการทุกๆวงการกีฬา
ใช่ Football Plus ครับ ข่าวบันเทิงก็จะมี
อ่าใน
สำนักข่าว
นักข่าวนักข่าวบันเทิง
บันเทิง
ประจำปีต่างๆเนี่ย
สมาคมนักข่าวของแต่ละที่เขาก็ตั้งกันในเมืองไทยนะ
อ่า
ใช่ใช่ก็
ข่าวการเมืองข่าวอะไรก็แล้วแต่
ตั้งให้จากจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาเริ่มเลยดีกว่า อันแรกเนี่ยนะคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไล่ตามระดับเป็นลำดับเวลา
อ่า
การท่าเรือไทย เอฟ ซี ครับฉายาก็คือสิงห์บอลถ้วยเมืองไทยนะครับเพราะว่าเขาได้ทั้งโตโยต้าลีกครับ
อ่า
สองพันสิบ ด้วยการล้มบุรีรัมย์ได้สำเร็จ
อืม
แล้วก็สิงห์เจ้าท่าไม่จบฤดูกาลมือเปล่าเป็นปีที่สองติดต่อกันหลังจากปีที่แล้วก็ได้แชมป์มูลนิธิไทยคอมเอฟเอคัพ สองพันเก้า มาได้ยอดอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นสิงห์บอลถ้วยจริงๆนะครับ
สุดยอด
ยอดยอดปีหน้าก็อีกตัวหนึ่ง
อ้าวเรื่อง ใช่เรื่องต่อมาดีกว่า
อ่ะ
นี่ก็หลังจากท่าเรือได้บอลถ้วย
ครับ
คุณเนวินชิดชอบ
อ่า
ทำไมทำไม
ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์
ปีนี้มีบทบาทมากกับวงการฟุตบอลไทยนะ
มากมากมากนี่ถือว่าเป็นผมมองเป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ทำทีมนะ
อืมอืม
เออ
คือเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ผมว่าเป็นลูกผู้ชายอ่ะ
ลง
อืม
นะครับก็เทพเจ้าลูกหนังแห่งบุรีรัมย์
อืม
นักฟุตบอลหลายคนได้รับฉายาเทพเจ้าฝีเท้าเก่งแต่กับประธานสโมสรบุรีรัมย์คนนี้คงได้รับฉายานี้ไปครองด้วยความบ้าฟุตบอลที่มากของเขา
ครับ
นะครับสร้างจังหวัดบุรีรัมย์ให้กลายเป็นเมืองฟุตบอลแบบเต็มตัวจริง บุรีรัมย์ปีนี้ได้รองไทยพรีเมียร์นะครับ
เป็น พี เอ
และก็บุรีรัมย์ เอฟ ซีก้าวขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ลุ้นแชมป์ด้วยดิ
ปีเดียว
ในปีเดียวเลยนะแล้วยังมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์ด้วยนะ
ทีมจากจังหวัดจะ
ลุ้นแชมป์
ใช่ทีมจากจังหวัดจะขึ้นมาเล่นด้วยกันแล้วนะ
อืม อืม
เออน่าสนใจ
ก็ต้องต้อง
ผมชอบเขานะผมชอบคุณชอบคุณเนวินในการ
ต้องยกให้แหละ
ในการทำทีมที่บุรีรัมย์ผมเชื่อว่าเหตุการณ์แบบวันนี้เหตุการณ์ที่เราพูดเยอะๆเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์
นะครับ แน่นอน
ไม่มีทางแน่ๆคือถ้ามีไอ้คนทำอ่ะ
ใช่ หนัก อ่ะ ส่วนคนต่อมาทาตรีศรีหา
อ่า
กองหน้าจอมตบเด็ก
อืม
นะฮะก็หลังจากที่มีกรณีกับบุรีรัมย์ที่ไปตบเจ้า
ธีรทร
ธีรทรที่ตอนนี้ธีรทรก็ไปขับรถ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
เรื่องเรื่องเรื่องของคนสองคน
นะก็ไปมีปัญหากันแล้วมีบรรจงแบบตบหน้าธีรทร
ครับ
ดังภาพเลยนะฮะ
อืม
ก็เลยได้รับฉายาแบบนี้กันไปนะครับเพราะว่าถ้าเจ๋งจริงเนี่ยผมว่าต้องตบแบบรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค
ได้งั้นถึงจะเก๋างอใช่ไหมอันนี้ก็เลยได้
เออ แต่ก็ไม่ดีเรื่องไม่ดีก็แซวกันนะครับ
นะก็ขำๆไปแล้วกัน
นะทาตรีศรีหาเอาคนต่อมาคนต่อมานี่ก็โอเคนะ
ครับ
ใช่ใช่
หลังจากที่มีปัญหาในเรื่องของสมาคม
ครับผม
ทีมชาติใช่ไหม
ครับผม
คุณองค์อาจก่อสินค้าเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้รับฉายาเลขาธิการทัพหน้า
ครับผม
ก็คือหลังจากที่มีข่าวอะไรมาเนี่ยคุณองค์อาจก่อสินค้าคนที่จะต้องมารับเรื่อง
ถูกต้อง
กับแฟนบอล
ครับ
นะก็เลยให้เป็นแบบสั้นๆว่าเลขาทัพหน้าที่ต้องมารับหน้าทุกครั้ง
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบาง บางยีจะไม่ค่อยอยู่เมืองไทยก็ต้องเป็นคุณองค์อาจที่ต้องมา
พี่เปียกพี่เปียก
บิ๊กเปียกก็ต้องมารับหน้าก่อนเนี่ยเป็นเหมือนทับหน้าของสงครามอะไรเงี้ยนะ
มีอะไรถามบิ๊กเปียกได้เลย
ใช่เลยแต่จะรู้เรื่องไหมอีกเรื่องหนึ่ง
นะ เออ
ครับ
นะ ก็ อ่ะต่อไป
นะครับ
เอ
อ่ะต่อ่ไปไป
อคนที่ห้าคนที่ห้าก็คงจะต่อจากพี่เปียกนั่นแหละ
ครับ อ่า
คุณวรวีมักกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อ่ะ ครับ
เคยใคร
ฉายา
ผม
เหมือนกัน
อะไรคุณบด
โอ้อยากรู้ว่า
ฉายาอะไร ยีทนได้
อะไรอ่ะ
ปกติเราจะได้ยินสีทนได้ใช่ไหมอันนี้ยีทนได้เพราะว่าจากผลงานทีมชาติไทยอะไรอย่างนี้ก็มีกระแสบอกให้แกเนี่ยลาออก
อ่า ครับ
ลาออกคุณบดพูดก่อนสิ
ก็มีกระแสการกดดันของแฟนบอลต่างๆแล้วก็จากสื่อต่างๆนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆแต่ว่าคุณวรวีภักดีก็ยัง
ไม่กล้าไม่กล้า
ยืนยันว่าจะอยู่ในตำแหน่งเพื่อที่จะทำ
เออไม่ลาออก
เพื่อที่จะสานงานต่อนะครับก็ขอบคุณ
ใช่ เออ
นะครับพี่บี <clears throat>
ยีทนได้ นะฮะ
มีทนได้นะ
หลังจากที่ยีทนได้แล้วเนี่ยนะฮะ
เออ
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้อย่างบรันดอฟสัน
ครับ อ่า
อะไรอะไรอะไร
ก็ถูกมองเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่มีส่วนทำให้เป็นแบบนี้
อ่า
เราก็เลยให้คำว่าผู้ดีสันหลังหักครับ
เอา
เออแม้ผลงานทีมชาติของเขาเนี่ยจะถูกจับตามองอย่างมาก
ครับ
และก็เป็นเรื่อง Talk of the Town แล้ว ก็ คือโดนเหมือนโดนมัน
มันมี อ่ามีประเด็นเรื่องของการที่ อังกฤษไม่ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกใช่ไหมครับพี่วาว พี่วาวอื้ออย่างเดียวเลยมีส่วนร่วมกับรายการนะครับ
ก็ซีก็ตอบสิทำไมล่ะไม่ช่วยแต่งผมจะไม่รู้เหตุผลที่มงที่มาไหมล่ะ
ก็มีกระแสข่าวว่าบางยีเนี่ยไม่ได้
อ่า
มอบเสียงมอบสิทธินั้นน่ะให้กับอังกฤษ
อืมครับ
ทั้งที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษกับสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย
อุตส่าห์ส่งนี่
ว่ากันว่าว่ากันว่า
มีสัมพันธ์อันดีต่อกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะการมีกุนซือทีมชาติอ่ะเป็นชาวสองคนไม่ว่าเป็นปีเตอร์รีดหรือแบรนด์ร็อบสันนะครับแต่พอมีอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับโอ้โหไปหักหลังเขาหรือเปล่า
อืม ครับผม ครับผม อ่
คนที่จะโดนก็คือคนนี้หรือเปล่ากลายเป็นผู้ดีสันหลังหักไปนะกันนะครับ
สารหักก็คือเหมือนว่าหักหลัง
ขำๆนะครับ บับเบิ้ล บับเบิ้ล
ประมาณนั้นนะครับส่วนคนต่อมาคนนี้ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่
นะอ่า
ที่มามีส่วนมากๆกับวงการฟุตบอลไทยช่วงหลังคุณสรยุทธสุทัศนจินดา
ครับ ครับ อ่า
เออ เขาที่บอกว่ามีส่วนเพราะว่าเวลาที่มีประเด็นเนี่ยคุณสรยุทธเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาไปแตกประเด็นเอาไปพูดคุย
ใช่ครับ ใช่
เราก็เลยยกให้ว่าเป็นสวสบอลไทยสวสคือสารวัตรสืบสวนสอบสวน
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
อืม
เออนะครับแม้ถูกแฟนบอลกระแนะกระแหนนะว่าบางทีเป็นเอ้ยไปสัมภาษณ์เนี่ยมันดูเหมือนจุดประเด็นแต่จริงผมว่าเขาก็เป็นคนที่โอเคแหละก็ก็แตกประเด็นให้
ให้คนที่ชอบดูบอลไทยคนที่ชอบดูฟุตบอลดีกว่า
กระจ่าง เชียร์ลิเวอร์พูล
อีกอย่างหนึ่งคือที่ผ่านมาอาจจะโดนเรื่องกันแล้วเนี่ยเรื่องของการดูบอลนอกเป็นหลักแต่ปีนี้รู้สึกว่าคุณสรให้ความสำคัญกับฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้น
เออ แล้วทุกอย่างก็เอาต้องบอกตรงก็ก็ดูกระจ่างนะเวลาที่ถูกสัมภาษณ์จากคุณสรยุทธ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายๆสื่อมวลชนที่เป็นที่ที่เรียกว่านะที่ถือว่าทำกันได้ดีว่าปีที่ผ่านมาถ้าพูดถึงสื่อมวลชนมีหลายคนที่
จุดสนใจ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าสนใจบอลไทยแบบแบบโอ้โหน่าสนใจมากๆคุณแชมป์นะ
นะ นะฮะ
คุณสรยุทธอะไรพวกนี้
อือฮึ
พี่กนกพี่กนกอะไรก็พูดถึงกันหมด
ครับ
นะครับอ้าวคนต่อมาคนนี้ล่าสุดเลย
อ่าเชิญเชิญ
วิมลคำ
โอ
อืมอืม้
ลิงจ๋อตายเพราะปาก
อ่า
นะเขาชื่อลิง
ครับเป็นโค้ชลิงนั่นเอง
โค้ชลิงนะฮะโค้ชลิงในตอนเล่น ผมก็ชื่นชอบฝีเท้าเขานะ
โอ้เล่นดีเล่นดี
ใช่แต่ว่าคำพูดคำเดียวนะฮะเออทำให้ตายเพราะปากเลยนะ
ก็ ก็ต้องทำให้เป็นบทเรียนนะ
นะสุดท้ายของเพลย์ออฟเนี่ยครับก็อย่างที่บอกแหละไปสัมภาษณ์ ไม่ถูกที่ถูกเวลาคำพูดแบบนั้นควรจะต้องพูดอยู่ในบ้านดีกว่า
ครับ อืม
ใช่ใช่
ไม่น่าจะมาพูดสาธารณะแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นโค้ชดาวรุ่งละกันแล้วก็ประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับพี่พี่ลิงละกันนะ
ใช่
ใช่
ครับก็
ครับ
ก็ถือว่า
ฝากด้วยแล้วกัน
อ่ะก็ต้องค่อยๆกันไปค่อยๆกันไป
ว่า อาจจะอายุยังน้อยหรือเปล่า
อือฮึ
นะฮะ คนต่อมาคนนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับ วิมลจันทร์คำเหมือนกัน
อ่านี่อีกเหรอ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์พ้นรัก
อ๋อ
ผู้ประสบเหตุทางอารมณ์
โอ้อันนี้นี่
ผู้ประสบเหตุทางอารมณ์ดูฮะ
อ๋อ ภาพแบบ
เลือดโชกนะฮะ
ต้องต้องเรียนนิดนึงว่าคำว่าอุบัติเหตุทางอารมณ์เนี่ยมันมาจากการให้สัมภาษณ์ของนำ จากฝั่งนครปฐม เอฟ ซี ซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายๆช่องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุบัติเหตุทางอารมณ์ของแฟนบอลนครปฐม
อุบัติเหตุคือเหตุที่ไม่คาดการณ์ว่าจะอุบัติขึ้น
อ่าใช่ดังนั้นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือคุณอภิสิทธิ์อ้นรักนั่นเองนะครับ
โอ้ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้หายกลับมาเร็วๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ตัดสินทุกท่านถ้าเกิดมีเรียกว่าการรักษาความปลอดภัยไม่ดีก็ไม่ต้องลงตัดสินเหมือนที่คุณบอกอะถูกแล้ว
อ่า ครับ
ไม่ต้องตัดสินเลย
ใกล้นะก็เตะแบบบอลเด็กเล่นอ่ะ
เออก็ผมไม่เป่าคุณจะทำไมคุณมีสองหอมาให้ผมแค่ห้าคนผมไม่เป่าอ่ะเออนั่นแหละดีสุดแล้วก็ต้องก็มันก็ทุกอย่างก็อยากทำให้เขามีการที่จะคิดได้
ครับ
ว่ามีนอกวินัยหรือเปล่าอ่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ก็ติดตาม
อะไรควรอะไรไม่ควร ครับก็สุดท้าย
วันนี้เป็นไฮไลท์เลยให้พี่ต๊อบ
ทีนี้ เพิ่งออกมา
ครับ
เนี่ยผมผม โยงให้เลยอ่าคนสุดท้ายก็ดรวิชิตแย้มบุญเรืองนั่นเองนะครับ
ครับผมปีนี้ค่อนข้างจะ
เล่นเล่นด็อกเตอร์
หลายเรื่อง
ประธาน ที บี แอล
ครับประธานไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ใช่ คนนี้นี่ กระโถน ที บี แอล
ทำไมอ่ะ
ทุกเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีที่แฟนบอลและสื่อมวลชนสงสัยต้องมาสอบถามและคุยกับเขาคนนี้ที่จะว่าไปแล้วหลายๆเรื่องนี้ก็ต้องให้เวลา ที บี แอล บ้าง เพราะลีกโตเร็วเร็วเกินตัวจนบางครั้งปัญหาที่ ที บี แอล ได้เนี่ยมันแก้ไม่ทันจริง
ครับ
สุดท้ายเมื่ออะไรจะเกิดขึ้น มาสิครับดรวิชิตจัดให้นะฮะ มันมีความน่าสงสารไม่ได้ไม่ได้หมายถึงสมเพชนะ
อ่า
เป็นความน่าสงสารที่อะไรอะไรก็ลงคือถ้าถ้าประมาณวัยรุ่นนะอะไรก็กูอะไรเงี้ยเออ
คือคือ อ่าอย่างนั้นดีกว่าคือคำถาม
ก็เขาเป็นประธานนี่จะให้ไปด่ารองประธานได้ไงล่ะ
คืออย่างนึงคือ
ถูกว่าล่ะ
คือถ้าถ้าใครที่ได้สัมผัสกับดรวิชิตจะรู้ว่าบางทีเนี่ยในหลายๆเรื่องที่
ไอ้อะไร
แกเป็นโอเคใช่ไหม
เราอยากที่จะรู้เนี่ย บางทีมันอยู่นอกเหนือ
พูดไม่ได้
ใช
อำนาจจาก ที บีแอล
่
ไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินเนี่ยผู้ตัดสิน ที บี แอล ไม่ได้ดู
เขาเรียกอะไรแกก็เป็นคนที่ทำงาน ได้ดี
ใช่
ไม่ใช่หน้าที่ก็ไม่พูด
สิ่ง
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ก็ปล่อยไปถามคนนู้นปล่อยถามคนนี้
ทุก ทุกอะไรที่มันเกินตัวก็ ว่ากันไป
ครับ
นะครับ
มีอีกเหรอบอกมีอีก
มีอีกเหรอ
อ่ะ
มีอีกเหรอจริงเหรอ
ลืมใครหรือเปล่าลืมใครหรือเปล่าพวกมึง
อ่ะขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
สุดท้ายต้องเป็นทีเด็ด
อ่าเป็นภาพรวมของบอลไทยปีห้าสามแล้วกันนะครับก็ก็บอกมาว่าสามวันดีสี่วันไข้
อ๋อ มีวันดีด้วยเหรอ
น่ะมีคนถามอย่างนี้มีวันดีด้วยเหรอคุณก็คิดถึงบอลลีกสิ
มี อ้าวเมืองทองได้แชมป์วันดีป่ะคุณอ้ามมาอย่างเงี้ย
อ่าบอล บอลลีกนะที่บูม
การท่าเรือได้แชมป์การการมาเจอการของท่าเรือกับเมืองทองอีกครั้งหนึ่งที่แฟนบอลมาจับมือกันก็เป็นภาพที่ดีๆที่เกิดขึ้น
อ่า อ่า ใช่ ก็คือเรื่องของลีกบูมไม่ว่าจะเป็นไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นหนึ่งหรือลีกภูมิภาคมีแฟนบอลเพิ่มมากขึ้น
ครับ การที่ลีซอร์
อะไร
มาทำรายการโทรทัศน์เป็นเรื่องดี
เดี๋ยวหาเรื่องให้ต่อโดนด่าครับ
เอ้ามาทำรายการโทรทัศน์ไม่ดีเหรอ
อ่าแต่สี่สี่วันไข้นี่ก็อย่างที่รู้กันผลงานต่างๆหรือการจัดระบบ
เออ ต้องเป็นสามวันดีหนึ่งปีให้
โอ้ปีเลย
ก็ขอให้ปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ฟุตบอลไทยของเรามีแต่เรื่องดีๆแล้วกันเนาะนะ
นี่เรื่องดีๆครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
อ้าวช่วงหน้าเนี่ยมารับสายดีกว่านะฮะอยากจะรู้ความรู้สึกแฟนบอลเขารู้สึกยังไง
ครับ
อ่า
แล้วก็คิดว่าบทลงโทษเป็นยังไง
ทั้งเรื่องของ อ่าพูดถึงฉายาหน่อยก็ได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ
นะครับ ครับ ศูนย์สองสามศูนย์แปดห้าสี่หกถึงสี่แปดโทรมาคุยกันช่วงหน้าช่วงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย Royal Men Expert White Active เอส
ครับ
พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย L'Oreal Men Expert White Active เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก
Football Plus.